เดี๋ยววันหลังโทรมาเก็บไว้ให้นะ บอกว่าชื่อนู้นชื่อนี้
ค่ะวันหลังโทรมา แล้วเป็นไงวันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
เจ้าสำนัก
วันนี้โทรมาค่ะ สายไม่ว่างค่ะ มาก่อน11 โมงนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ได้กินครบไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ได้กินแค่ลูกชิ้น
เอ็น
เอ็นก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวมากิน
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
โอเค คนนี้นะฮะเจ้าสำนักครับ
จ้า
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณอร่อยไหมคะ
นี่นะคะก็มานั่งรอคิวก็จะเจอกับ reception แมวน้อยน่ารักค่ะ ขนาดมาก่อน 11 โมงนะ
เกือบไม่ได้กินนะคะ ท่านที่รอรอได้นะคะ ท่านที่รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ เอามาเอา
ตามรอยชื่ออะไรนะแจ็คสันหวัง
ไม่ใช่ มาวิน
มาวิน
นี่นะคะดูชิ้นเนื้อ เนื้อใหญ่มาก แล้วท่าทางจะร้อน มาแล้วเกือบไม่ได้กิน
เขากินคนเดียวนะเนี่ยเขากินคนเดียวนะ
ขอให้กินเถอะ
ดูดิโอ้
อืม นุ่มเปื่อยดี จาดหอมมากินอ่ะ อุ้ยถ้าเนื้อเปื่อยนี่อันนี้เลยนะ
อืม
อันนี้นะจะชิมอีกชิ้นนะคืออันนี้เป็นเอ็นเนื้อ หอม ไม่เหนียว อันนี้เป็นลูกชิ้นแบบ ไม่เอ็นนะคะ ร้อนมากน้ำซุปร้อนถึงใจเลย แต่ดีนะนั่งตรงนี้ไม่ร้อน เด้ง อร่อย กินเสร็จก็เดินย่อยลัดเลาะ นะคะตามวัด
ไหว้พระก็ feel นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งค่ะ
เห็นไหมขอแสงก่อน
จบการรีวิวค่ะ